ธกสเองเนี่ยนะ ก็มีบทบาทร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนไปสนับสนุนชุมชนก็เรียกชุมชนอุดมสุขชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยทั่วทั้งจังหวัดอยู่เจ็ดสิบสองชุมชน ทีนี้ชุมชนเหล่านี้เนี่ยนะครับเวลาทำแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เราเองก็พยายามที่จะส่งเสริม ในเรื่องของการทำเกษตรปลอดภัยเนาะเอาว่าปลอดภัยก็แล้วกันเนาะ คือคนกินเนี่ยก็รู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจในเรื่องของคุณภาพไม่มีสารตกค้างอะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้เวลาทำไปแล้วเนี่ยเราเองก็อยากจะส่งเสริมในเรื่องของการขายแล้วก็เป็นการฝึกชาวบ้านไปด้วยเนี่ยนะครับเนาะก่อนหน้านี้เราก็จะทำตลาดหน้าธกสตอนนี้ก็เกือบทุกสาขาไปที่ปตทของ เอ่อที่เอ่อเกาะยายฉิมปตทลุงเท่งอะไรพันอย่างเงี้ยนะครับแล้ววันนี้เองเนี่ย เราก็ว่าเป็นโอกาสสำคัญว่าเราลองจัดในลักษณะเช่นที่ว่านี้โดยรวมเอา ตัวแทนร้านค้าหรือกลุ่มที่เราไปส่งเสริมสนับสนุนมาออกร้านในภาพรวมของจังหวัด เจตนารมณ์สำคัญเนี่ยกลุ่มคนที่มาในวันนี้นะหนึ่งเราก็เอา เกษตรกรในชุมชนอุดมสุขชุมชนอื่นๆมาเรียนรู้เขาก็มีการสาธิตนะทำเกษตรดินพร้อมปลูกเกษตรแบบอย่างง่าย อะไรทำนองนี้นะครับกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับเราก็เชิญกลุ่มผู้ซื้อก็ซื้อไปบริโภคคนที่สนใจเรื่องอาหารปลอดภัยอะไรทำนองนี้ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยนะครับที่เราเชิญชวนก็คือเชิญชวนกลุ่มที่สนใจมาดูแล้วก็พิจารณาที่จะสั่งซื้ออาจจะไปฝากคนอื่นและอาจจะไปจำหน่ายในอนาคตความหมายเลยก็คือว่าใน ร้านเหล่านี้เราจะมีร้านของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสอยู่หลังสุดนู้น ต่อไปเขาจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางก็หมายความว่าต่อไปนี้ถ้ามีใครสนใจสินค้าตามที่เห็นนี้ทั้งหมดสินค้าบางตัวเนี่ยเราส่งออนไลน์ไม่ได้นะ เพราะเสียก่อนนะครับเราก็จะใช้เครือข่ายคำว่า Next Normal คือเราใช้ กึ่งออนไลน์ความหมายก็คือว่าสั่งสินค้าเหล่านี้ผ่านสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสหรือว่าสกตแล้วเนี่ย ก็จะมีการประสานงานและส่งณ ที่ทำการธกสสาขาในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งสิบเอ็ดสาขานะเป็นระยะแรกเพื่อสร้างความมั่นอกมั่นใจแล้วก็เราใช้เครือข่ายของธกสในการขนส่งเพื่อให้ของไปทันตามเวลาแล้วก็ได้คุณภาพตามที่เราเองรู้สึกมั่นอกมั่นใจเหมือนกับมาซื้อเองนั่นคือระยะแรกครับผม
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับสู่ตลาด Next Normal ตลาด Go Green ของธกสซึ่งจัดมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะดิฉันก็ดวงดาวเรืองเดชานะคะผู้จัดการของสกตสกตคือสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นโครงการนำร่องที่เราจะนำวิสาหกิจชุมชนเพื่อเอาสินค้ามาจำหน่ายแล้วก็ดูว่ามี feedback หรือผลตอบแทนเป็นยังไงโดยทางสกตก็มีโครงการที่จะเชื่อมต่อกับวิสาหกิจชุมชนเหล่านี้เพื่อส่งสินค้าสู่ผู้บริโภคค่ะและผู้ผลิตต่อไป ถ้าโครงการมันดีขึ้นมากกว่านี้แล้วผู้ผลิตอยากได้สินค้าโดยที่ไม่ต้อง มาจับจ่ายเนื่องจากในยุคโควิดด้วยอะไรด้วยปัญหามันก็จะมีแล้วก็เพื่อเป็นการ ส่งเสริมให้ทางผู้ผลิตได้ขายสินค้าได้มากขึ้นทางสกตเราก็ จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อแล้วก็นำสินค้าตัวนี้ให้ลูกค้าเหมือนให้ลูกค้านำผู้บริโภคค่ะเข้ามาในทางเฟซบุ๊กของเราเข้ามาทักหรือว่าโทรมาตามเบอร์โทร ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า เก้า แล้วเราก็จะเชื่อมต่อแล้วก็นำส่งสินค้าให้ท่านทางธกสทุกสาขาที่ท่านอยู่ใกล้เพื่อมารับได้หรือต่อไปถ้ามันโครงการมันดีขึ้นหรือว่ามันเอ่อมันไปได้สวยเราก็จะเอ่อ connect กับทางขนส่งโลจิสติกต่างๆเพื่อที่จะนำส่งสินค้าถึงบ้านลูกค้าได้เลยค่ะอันนี้เป็นโปรเจกต์ ที่เราคิดกันอยู่นะคะเพื่อจะช่วย ทั้งผู้ผลิต แล้วก็ผู้บริโภค เพื่อเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อทั้งสองฝ่ายค่ะ
รู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ปีนะครับคือว่าที่ยังยี่สิบปี ผมจะจำไม่ได้เลยนะครับ ครับผมนะครับ ครับผมก็ประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้คุณหมอ
อีกที่หนึ่งไปใช้อีกที่หนึ่งได้ ได้ระยะทางเท่าไหร่ได้ครับ อ๋อก็
เอาขายขาย
แบบไวเลยนะ
แจกแจกได้เลยครับแจกได้เลยครับ ผมแจกที่ผมนะครับเนี่ย
สิบบาทเดี๋ยวช่วยพิธีกร
โอ้ครับผม
สมทบ จากราคาห้าสิบบาท เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ